สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่เอาไว้ประชุมทางไกลหรือว่าจัดคลาสออนไลน์นะคะ ในสถานการณ์ตอนนี้ ทางการศึกษาของเรานะคะ ต้องปิดการศึกต้องปิดสถานศึกษา งดการเรียนการสอน เพราะว่ามีโรคระบาด หรือว่าโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ เราก็เลยต้องหาวิธีการจัดการเรียนการสอนโดยที่ไม่ต้องไปที่มหาวิทยาลัย ไม่ต้องไปที่โรงเรียนนะคะ ดังนั้นเราก็เลย สรรหาแอปพลิเคชันที่สามารถจัดการเรียนการสอนออนไลน์ได้ ความจริงแล้วมีแอปพลิเคชันหลาย ๆ ตัวนะคะ ที่สามารถ ทำแบบนี้ได้ เช่น Google Hangout ก็ทำได้ Microsoft Teams หรือ Facebook Line อย่างเงี้ยก็ทำได้นะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่ง เขาชื่อว่า แอปพลิเคชัน Zoom นะคะ มันจะใช้งานยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะ ขอแนะนำตั้งแต่การเข้าใช้งานนะคะ ถ้าใครยังไม่มีโปรแกรม แนะนำให้ติดตั้งโปรแกรมก่อนโดยเข้าไปที่ เว็บไซต์ zoom dot U S นะคะ พอติดตั้งเสร็จแล้วก็จะได้ตัวนี้มา เราเข้าโดยการ search หา Zoom นะคะ แล้วก็ start Zoom เลย <coughs> คราวนี้ยังไงต่อ ให้เราไปที่เมนูนี้นะคะ New Meeting พอ New เสร็จแล้วนะคะ ก็ ขยายหน้าจอนิดนึง ให้เราไปที่ invite นะคะ invite พอ invite เสร็จปุ๊บก็จะได้หน้านี้นะคะ ให้เรา จริงๆแล้วเราสามารถเลือก เลือกคนที่เราจะ invite เข้ามาได้ แต่ในคนเนี้ย รายชื่อเนี้ยไม่มีคนที่เราต้องการ invite เลย เราก็สามารถ copy ยู อาร์ แอล ตัวนี้ แล้วก็ไปวางไปแชร์ให้เพื่อนๆเรานะคะ เช่นเราจะแชร์ในกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็ส่ง ยู อาร์ แอล นี้ ไปให้เพื่อนๆเรา พอส่ง ยู อาร์ แอล เสร็จปุ๊บ ให้เพื่อนๆเรานะคะ เข้าที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วก็เอาลิงก์ตัวนี้ เพื่อเข้าใช้งานมามาจอยที่ห้องสนทนาเราค่ะ เมื่อเรา copy เสร็จแล้วเราก็ปิดไปได้เลยนะคะ Join with computer audio นะคะ เราต้องจอยเพราะไม่งั้นมันจะไม่ได้ยินเสียงเรานะคะ อ่ะ ตอนนี้ พี่เบนซี่เข้ามาแล้วนะคะ พี่เบนเปิดกล้องด้วยสิ ตอนนี้เราทดสอบกันสองคนนะคะ อ่ะ คราวนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองกันนะคะ เราจะ ทดสอบการการ share screen แล้วกัน share screen อันนี้เราเอาไว้นำเสนอหรือเอาไว้ถ้าสมมติเราเป็นอาจารย์ แล้วก็ใช้สไลด์ PowerPoint เนี่ยนะคะ แชร์หน้าจอตัวนี้ไปให้กับเด็กนักเรียนนักศึกษาของเราได้ หรือเราจะนำเสนองานกับอาจารย์ แล้วก็ใช้ตัวนี้แชร์ขึ้นไปค่ะ แล้วกดแชร์นะคะ กดแชร์เท่านี้ ตอนนี้เราเปิด หน้าต่างไว้เยอะมาก เราก็เลือกมาสักอันว่าเราจะแชร์อะไร สมมติว่าเราจะแชร์ตัวนี้เป็น PowerPoint เราก็สามารถแชร์ได้ แต่ถ้าเราจะโชว์ไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์นี้เราก็โชว์ได้ หรือตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราทำการ extend จากโน้ตบุ๊ก ไปหน้าจอเปล่าๆ มันก็จะเห็นว่ามันมีสองสกรีน เราจะโชว์สกรีนที่หนึ่ง หรือเราจะโชว์สกรีนที่สองเลยก็ได้ หรือจะโชว์แค่แอปแอปนั้นก็ได้เนี่ยโชว์ PowerPoint ไฟล์นี้ โชว์ PowerPoint ไฟล์นี้ หรือจะโชว์แค่ พี ดี เอฟ ไฟล์นี้ก็ได้ อ่า ในที่นี้เราจะแชร์แค่ไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ กดแชร์ พอกดแชร์เสร็จปุ๊บ คนอื่นก็จะเห็นหน้าจอที่ที่เราแชร์ ถ้าเราจะหยุดเราก็กด stop share นะคะ แต่คราวนี้ อ่า อันที่น่าสนใจก็คือ มันจะสามารถให้เรา เขียน สมมติเราทำงานร่วมกัน เราคุยกัน เราต้องการจะเขียน เราต้องการจะ mark ให้คนอื่นรู้ว่าเอ้ย เราชี้ตรงไหนอยู่ เรา mark ตรงไหนอยู่ หรือโน้ต เราสามารถ พอเราเขียนเสร็จปุ๊บ เราสามารถจะ เราสามารถจะ save save screen นี้ไว้ได้ ถ้าเราต้องการจะ อ่ากลับไป กลับมา หรือเคลียร์ เคลียร์ อ่ะ เคลียร์ เคลียร์ทั้งหมดก็ได้นะคะ แล้วก็เขียนลบต่างๆ ประมาณนี้นะคะ แชร์ มีอะไรนะที่น่าสนใจอีก อ่ะ stop share ไปก่อนนะคะ มันจะมีให้ reaction ก็คือเราสามารถเวลาที่คนอื่นนำเสนออยู่ เราสามารถจะแสดง emo ปรบมือ หรือกดไลค์ให้คนที่นำเสนออยู่ได้นะคะ หรือ record record การนำเสนอก็ได้อ่า หรือว่าแชท มาคุยกัน ทักทาย คือตอนที่เราแชทอยู่นะคะ เรามักจะมีปัญหาว่า ไมโครโฟนไม่ดัง ลำโพงไม่ดังอะไรเงี้ย เราเราก็จะคุยกันในแชทตรงนี้ก่อนได้ค่ะ อ่ะเราจะสังเกตว่าพี่เบนนะคะ พี่เบนมี background อยู่ข้างหลัง ทำไง สามารถเข้าไปตรงนี้นะคะ คลิก ตัวหมวกเนี่ยค่ะ แล้วก็ไป choose virtual background นะคะ มันจะมีจริงๆในระบบมันจะมีให้เราเลือกนะคะ อย่างเช่น แสงเหนือแสงเหนือ อ่า เราจะไปชมแสงเหนือ หรือว่าตอนนี้เราได้ ทำ background ตัวเองไว้นะคะ อันนี้คือคือ background ที่เราเคยใช้แล้วมันก็จะมาอยู่ในหน้านี้ค่ะ แต่ถ้า default เลยมันจะไม่มี background ให้เราเลือกนะคะ เราสามารถ คลิก add image ตรงนี้ได้ แล้วก็ไปเลือกจากคอมพิวเตอร์ของเรา ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็เปลี่ยน เอาอะไรดี จะสังเกตว่าการตัดการตัดขอบ background นะคะเพื่อโชว์ background เนี่ย มันจะตัดได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับแสงแสงในห้องเรานะคะ ถ้าถ้าแสงมันคมมันก็จะตัดได้เนียนกว่านี้แต่ในห้องมันจะแสงไม่ค่อยดีค่ะ มันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ โอเค ตรงนี้มีประมาณนี้ค่ะ เราสามารถจะดูว่าตอนนี้มีใครบ้าง ตอนนี้เรามีกันแค่สองคนนะคะ แต่จริงๆแล้วมันสามารถคุยได้หลายคนมากค่ะ เราสามารถจะเปิดปิดเสียง สมมติว่าถ้าอีกคนนึงนำเสนออยู่แล้วก็ปิดเสียงเพื่อฟังเสียงคนอื่น หรือ หรือถ้าในคนคุมห้องนะคะ เราก็จะสามารถปิดเสียงคนอื่นได้ปิด เพราะว่าการการรบกวนการนำเสนอคนอื่นนะคะ โอเค ก็สามารถเปลี่ยนมุมมอง จริงๆ ถ้ามีหลายคนมันจะทำให้เราเห็นภาพรวมได้มากกว่านี้นะคะ อันนี้มีสองคนก็เลย ถ้ามีหลายคนก็จะโชว์มาเป็นแท็บตรงนี้ค่ะ อ่ะอันนี้เปิดปิดเสียงอยู่ เปิดปิดเสียงตรงนี้นะคะ ไปดูสมาชิก ดูแชท แล้วก็ record นะคะ ถ้าเราจะจบการสนทนาเราก็ คลิกที่ end นะคะ ก็มีประมาณนี้ โอเคค่ะ ขอจบการแนะนำแอปพลิเคชัน Zoom นะคะ ไว้แค่นี้ ขอบคุณค่ะ